โยนเศษฟางลงไว้ให้ปลานิลเลาะเล็มกินนะครับ เอามาแต่ไส อ๋อบ้านพ่อโก ของผมผมโยนลงเป็นก้อนเลย
การนี้
แต่อันนี้มันผุมันเปื่อยเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวปลามันก็กินมันเป็นไอ มีจุลินทรีย์มีลายแดงอยู่ มันก็กินไป นะครับก็ถือว่า มันเปื่อยยุ่ยย่อยสลายไปพวกปลาพวกอะไรมันก็จะกินเนาะ กินเศษฟางเศษอันเนี้ยนะครับ ปกติปลาก็กินข้าวกินอะไรด้วยนะเมล็ดข้าวเมล็ดอะไรเนี่ย เขาก็กินนะครับ อาหาร ของปลา เลี้ยงแบบบ้านๆเห็นว่าผักบุ้งเนี่ยแทบจะไม่เหลือใบแล้ว เขาเล็มกิน บ่อนี้ลงไปพันตัว รวมแล้วก็ หลายหลายตัวแหละ ปลาช่อนก็มีนะเนี่ย ปลาช่อน ปลาลูกคอก ฝูงใหญ่แหละ นะครับ ฝูงใหญ่ นู่นปลาบ่อนเห็นไหม ปลาบ่อนปลาบ่อน น่าจะเป็นปลาช่อนนั่นแหละปลาช่อนบ่อนนะครับ อีสานบ้านเฮา นะครับอีสานบ้านเฮา เลี้ยงแบบบ้านๆนี่แหละ มีฟางก็ให้ฟางมีอาหารก็ให้อาหาร ช่วงนี้ ฝนก็ปรอยๆครึมๆทั้งวัน ทั้งคืน นะครับ ตากพงตากผ้าก็ไม่ได้หรอกเนาะ เช้าๆอากาศดีครับผม สดชื่นยามเช้า บรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเรา เกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้วัวให้ควายเสร็จก็ หาเดินเที่ยวเล่นถ่ายคลิปถ่ายอะไรไป ลง โพสต์ลงอะไรก็ให้มีเนื้อหาสาระ เนาะ ผมก็ถ่ายแบบนี้แหละ ชีวิตบ้านๆนะครับ ก็ ไม่ไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีคลิปปงคลิปปังกับเขาหรอก คลิปแตกแสนแตกล้าน ดูยอดขี้เหล็กสวยๆยอดขี้เหล็ก สวยๆเนาะ เด็ดทุกอาทิตย์นะเนี่ย เด็ดทุกอาทิตย์แต่ก็ สวยทุกอาทิตย์ นะครับ นี่ มีแต่ยอดสวยๆวันละหม้อสองหม้อได้ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันครับผม ก็ สู้ๆครับทุกๆคนเป็นกำลังใจให้เสมอครับ